สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางสายด่วนว่าซั่นสายด่วนอาจารย์เตาเนาะค่ะอาจารย์เตาบอกว่าสายด่วนงวดนี้อยู่ที่84 80เน้น84อายุยายไพเลยพี่น้องอายุยายไพเลยเนาะเดือนนี้เดือนเกิดยายไพเนาะอายุยายไพเลย48พี่น้องค่ะ48ปีเนาะบ่แน่อาจจะมาได้ชอบมาเนาะพี่น้องเนาะ4820แล้วก็24เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะขนมลาวเพิ่นมักเลยยายไพก็เลยเอาขนมไทยมาให้นำเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่น2กับ4ว่าซั่นฟัน2เนาะค่ะ22 44 42ว่าซั่นเอาชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพิ่นมี2ตัว3ตัวอยู่ที่027 240 047และก็940เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางของแอดกอยใจนะคะเพิ่นบอกว่าขนมไทยงวดนี้เด่น3งวดที่แล้วเด่น1นะคะ31งวดที่แล้วงวดนี้23ว่าซั่นพี่น้องคะหรืออย่าลืมอาจจะมา13ตัวเก่าก็ได้เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่า23ดังแห้งนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแอดคิงโพดำเนาะค่ะข้างล่าง90 91 30และ31เนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้แอดสตางค์บอกว่า2ตัวล่าง91 95 97 15 17และ57เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้อาจารย์สมยศถนนสายบางนาตราดเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า902 042 992เนาะค่ะ19 53และ09เนาะค่ะ53ก็มาแห้งได้พี่น้องมื้อนี้แอดต้นน้ำมาสั่นมีคนถามหาหลายเนาะพี่น้องเนาะเด่น4พี่น้องค่ะฟัน4ฟันหา4ว่าสั่นพี่น้องเนาะ3ตัว374เน้น74นะคะหา4น่าจะเป็นข้างล่างบ่เนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดสินโคราชเนาะเด่น1เพิ่นบอกว่า917ตัวเน้นเด้อ17 18 19เนาะค่ะส่วน817 819เป็นตัวรองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้ว6หางวดนี้6 4 4 6พะนะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของโอโกดังนะคะโอโกดังบอกว่า เด่นบน 6 กับ 9 เด่นล่าง 8 ว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสรุปล่าง 90 ว่าสั่นพี่น้องค่ะเนาะเน้นๆ 90 ว่าสั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า85 กับ 8 มาแน่นอนข้างเทิงว่าสั่น085 185 เน้น 80 81 85นะคะ85 ดังนะคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดแวนนะคะเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดหาว่าสั่นที่สุดคือ1หาว่าสั่นพี่น้องคะไผมัก1หากระจวดจาดไปเด้อพี่น้องเด้อจัดไป 4 5 5 5 8 5 0 5 5 0 5 7 1 5 อย่าลืม3 1 5เด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าใบชี้ขาดใบลับแล้วก็หวยไทยนะพี่น้องเป็นอาจารย์เดียวกันเพิ่นลงมาเรียบร้อยแล้วโค้งสุดท้ายเพิ่นคือหวยไทย742และ59เด้อพี่น้องเด้อ4ขาด598 94ใบลับ781และ54เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะดับขาดล่าง0ว่าสั้น0มาล่างงวดที่แล้วดับ3รุดว่าสั้นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะเด่นล่างเด่นบนล่างตัวเดียวเนาะค่ะแอดลาเด่นเนาะพี่น้องเนาะบนเด่น4ล่างเด่น2สำหรับแนวทางเด่นบนล่างแอดลาเด่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้สูตรนี้ว่าสั้นบนกันล่างล่างกันบนโชคดีเด้อพี่น้องว่าสั้นมาเบิ่งบนกันล่างก่อนเนาะ65 50 59 09 60 69ข้างล่าง10 15 14 05 04และ54นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสุราษฎร์บ่ต้องกลับเน้นๆ92กับ98พะนะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยเด้อพี่น้องเด้อแอดบักหอมน้อยบอกว่ามื้อนี้เด่น0 07 08 078บ่าย3รู้เรื่องว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะมีเด่นบนกับเด่นล่างนะคะเด่นล่างเด่นบนเด่น8กับ0เนาะพี่น้องเนาะเด่นล่างเด่น7 9 1เนาะค่ะแคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องเนาะมี2ตัวเทิงตัวเด่นและตัวรองเนาะค่ะตัวเด่น68 60 78 70 98 90เนาะค่ะเอาพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางไอ้หนวดไอ้หนวดใจดีบอกว่า48 64 04 76 87 08นะคะ164นะคะพี่ขอโทษขอความแจ้งเตือนทางเพจด้วยพี่น้องเด้อ164 864 0 804 807 867 764 168ข้างล่าง93 93 95และ98นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดคุณพันนะคะเด่น0 01 08 07 03 04เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแนวทางของแอดเต้เนาะเพิ่นถามว่าแอดเต้มายั่งว่าซั่นแอดเต้ใบแรกมี3ใบแนวทางเทิงเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้ว56งวดนี้45นะคะ45 เอา เพิ่นบอกว่า 4959 ว่าซั่นพี่น้องคะ 4959 เนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรนี้เพิ่นบอกว่า 4555 นะคะพี่น้อง สูตรนี้มาดูค่ะ สามตัวบนว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นให้เนาะ อะไรเนาะ คือหลายแท้เนาะ เก้า สองตัวเทิง 95 94 คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งค่ะ สรุปแล้ว เอาแต่ใบสรุปมาก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะ 945 495 945 สองตัว 45 95 94 ข้างล่าง 97 กับ 92 แอดเตนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาตัวค่าเนาะ เด่น 9 กับ 8 ว่าซั่นพี่น้องคะ มาบนล่างเนาะ เพิ่นบอกว่า 598 8 853 058 แล้วก็ 961 นะคะ ตื่นแต่เช้าบ่พี่น้อง ยายไพเบอร์เบอร์นอนดึกเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพนอนดึกทุกมื้อเลยพี่น้อง ตี 2 ตี 3 เนาะ งานด่วนนะคะ แล้วก็ตื่นแต่เช้า มื้อนี้ยังตื่นแต่เช้าคักพี่น้องคะ ตื่นนอนบ่กี่ชั่วโมงเนาะ ก็ฟ้าวลุกมาอัดคลิปให้พี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ แอดเซนมีเนาะ เพิ่นเด่น 6 เน้น 67 กับ 60 ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของเพิ่นนะคะ แอดเซนมีเนาะ แนวทางล่างเนาะ มาเบิ่งค่ะ แนวทางเทิงเพิ่นบาดพี่น้องค่ะ เพิ่นเน้น 30 กับ 48 มักชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดตะพาโชคเนาะ 16 กันยา เด่น 4 กับ 7 เนาะ 247 647 637 697 47 47 37 97 ข้างล่างเด่น 2 กับ 0 20 26 22 และ 16 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดแพนแพนบอกว่าขนมไทยเด่นล่าง 5 กับ 9 95 05 ชุดเด่น ชุดรอง 9606 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสรีบางชะโลมว่าซั่น ปิดท้ายด้วยแนวทางอาจารย์เสรีเลยเนาะพี่น้องเนาะ ชุดที่ 1 สามโตว่าซั่นพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลย ยายไพบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ จะอ่านแต่สามตัวให้ เพราะว่าสองตัวเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ 359 539 297 572 และ 729 อาจารย์เสรีบางชะโลมเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า